พี่เป็นคนที่ดูแลสุขภาพเนาะอดีตพี่ทำงานรับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็ดูแลสุขภาพมาตลอดไม่ค่อยได้กินยาโรงพยาบาลนะคะ ก็ชอบกินอาหารเสริมนะคะก็เลยไม่ป่วยนะคะนานๆจะเป็นหวัดเป็นอะไรทีนะคะแต่ทีนี้นะคะเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะแม่พี่กับน้องชายพี่ป่วยพร้อมกันนะคะแล้วก็คุณแม่นะก็คือติดเตียงน้องชายก็คือช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้พี่ก็เกิดอาการยอกหลังเนาะ ยอกหลังยอกแบบเป็นมากเลยอะแล้วคือคือเวลาเรานั่งแล้วเราจะนอนไม่ได้แต่ถ้าเรานอนเราจะลุกไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็พี่ก็ เป็นไปหาหมอหมอก็บอกว่าพี่ลองทำอัลตราซาวด์ดูซิก็เลยทำอัลตราซาวด์ดูก็ไม่เจออะไรนะคะก็นัดทำ ซี ที สแกนอีกก็ไม่เจออะไรเหมือนกันหมอบอกว่างั้นก็ไม่ต้องหาแล้วพี่มันอาจจะเป็นที่ว่าเราอ่ายกของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่กลัวว่าพี่น่ะจะเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับตับใช่ไหมคะแต่กรดไหลย้อนมันไม่มีอาการที่ว่าอ่าปวดแสบปวดร้อนเพราะฉะนั้นพอหมอบอกว่าไม่มีอะไรแล้วพี่ช่วงที่อ่าประมาณเดือนเมษาเนาะปลายเดือนเมษาพี่มาเจอเห็ดหลินจือนะคะพี่ก็ได้ทานเข้าไปนะคะหลังจากที่พี่ทานเข้าไปเช้าซองเย็นซองเนาะปัจจุบันนี้พี่ไม่เป็นยอกหลังอีกเลยค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ พี่จะเป็นคนที่นอนไม่หลับนะคะเพราะพี่จะดื่มน้ำเยอะแล้วก็มันจะทำให้เกิดอ่าปวดปัสสาวะตอนกลางคืนดึกๆนะคะตื่นตีสองพอจากนั้นก็ไม่หลับไปหลับอีกทีตีห้าเป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะตั้งแต่พี่อ่าดื่มเห็ดหลินจือแล้วพี่หลับดีมากเลยค่ะแล้วก็ตื่นตีสี่ครึ่งประจำเลยค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ของบริษัท Shuangdi ที่นำสิ่งดีๆมาให้พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ